สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้ขนมปังน้องหงส์กันนะคะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ ลูกหงส์เรียงตัวมาเลยนะเพื่อนดูลูกหงส์เรียงตัวน่ารักมากๆเลยเรียงแถวกันมากินขนมปังเต็มเลยเห็นไหม อุ้ย นู่นแม่หงส์มาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ลูกหงส์นะคะ ดูลูกเป็ดนะคะเพื่อนๆน่ารักมากๆเลยดู ลูกเป็ด3ตัวนะคะ
ส่วนตัวนี้ก็คือเป็ดอียิปต์นะคะเพื่อนๆ เขาจะคุ้นกับคนมากๆเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าเป็ดอียิปต์จะน้อยกว่าปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆน่ารักมากเลยค่ะ ขนมอยู่ทางไหนก็วิ่งตามเลยนะคะ เป็ดหงส์ห่านที่นี่นะคะเพื่อนๆแบบว่าสนิทคุ้นเคยกับคนมากๆเลยนะคะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ
กามีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆดู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน UK นะคะ วันนี้เราก็มานั่งอยู่ที่สวนสาธารณะอีกค่ะเพื่อนๆ เรามาให้อาหารน้องเป็ด กับน้องหงส์อีกแล้วนะคะ มีชอบบรรยากาศที่ต่างประเทศนะคะ ที่อังกฤษก็ดีแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถอดแว่นดีกว่าเนาะ สะท้อน <laughs> แสงแดดสะท้อนค่ะ แสงแดดสะท้อนเนาะ มีชอบที่ต่างประเทศก็แบบนี้ค่ะเพื่อนๆแบบว่าเขามีธรรมชาติที่สวยงามเนาะ แล้วก็แบบยังไงล่ะ คือมันอุดมสมบูรณ์ไปหมดเลยนะคะ มันเขียวชอุ่มไปหมดเลยเนาะ ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆเป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ วันนี้ก็มาแบบโทรมๆนิดนึงนะคะ พอดีมี่ก็ไม่ได้ออกไปไหนวันนี้นะคะ ก็ออกมาทานอาหารเที่ยงเสร็จก็มาให้อาหารน้องหงส์กันนะคะ น้องเป็ดด้วย อยู่ที่เมืองไทยต้องหลบแดดนะคะ พอมาอยู่ที่อังกฤษต้องมานั่งตากแดด <laughs> ชีวิตของคนเราไม่มีอะไร พอดีเลยนะคะ ไม่มีอะไรพอดิบพอดีเลยนะคะ ป้าป้าก็มานอนตากแดดนะคะ <laughs> มี่ก็มานั่งตากแดด ถ้าอยู่ในร่มมันก็หนาวนะคะเพื่อนๆ มันก็อากาศเย็นๆ ก็มาเนาะมานั่งตากแดดบ้างนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ เพื่อนๆอาจจะมองว่าทำไมป๊าป๊าใส่แต่เสื้อเดิมๆนะคะ ป๊าป๊ามีเสื้อแบบนี้7ตัวนะคะเพื่อนๆ <laughs> ตัวโปรดเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าเวลาที่มี่มาทำคลิปทีไรป๊าป๊าใส่แต่เสื้อตัวเดิมนะคะ ใส่สีเดิมนะคะมี7ตัว วันไหนถ้าเขาอยากหล่อเขาก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ ใส่เสื้อตัวนี้นะคะ ตัวโปรดของเขาเลยค่ะ แกก็จะเป็นประเภทแบบว่าถ้าจะใส่อะไรก็ใส่ซ้ำๆนะคะ กินอะไรก็จะกินซ้ำๆเดิมๆนะคะ ก็จะไม่ค่อยชอบเปลี่ยนแปลงหวือหวาเท่าไหร่นะคะ <laughs> สร้างภาพนะคะเนี่ย เมื่อกี้สร้างภาพ <laughs> สร้างภาพว่ารักเมียมากนะ
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ